สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณตอนที่ 19 ฝึกกสิณย่อมได้กสิณ บางคนที่ไม่รู้คุณค่าของศีล พอมีคนชวนรักษาศีล เขาก็จะย้อนถามกลับว่า รักษาศีลแล้วได้อะไร พอชวนไปปฏิบัติธรรมก็จะถามอีกว่า ปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร ยิ่งถ้าชวนมาฝึกกสิณยิ่งแล้วใหญ่ ก็ต้องถามอีกว่า ฝึกกสิณแล้วได้อะไร จริงๆแล้วทุกอย่างที่ถามล้วนมีคำตอบอยู่ในตัวเองแล้ว เหมือนถามว่าไปจับปลาได้อะไร เขาไปจับปูยังได้ปู ในเมื่อไปจับปลาก็ต้องได้ปลา อย่างอื่นก็เหมือนกัน เมื่อรักษาศีลก็ย่อมต้องได้ศีล เมื่อปฏิบัติธรรมก็ย่อมต้องได้ธรรม เมื่อฝึกกสิณก็ย่อมต้องได้กสิณ ส่วนเมื่อได้ศีลแล้วจะเอาศีลไปทำอะไร เมื่อได้ธรรมแล้วจะเอาธรรมไปทำอะไร หรือได้กสิณแล้วจะเอากสิณไปทำอะไร ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของแล้วละทีนี้ อาจจะเกิดคำถามตามมาว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้กสิณแล้ว คำตอบก็เหมือนกับการไปจับปลา คือถ้าไปจับปลาแล้วได้ปลาติดมือมา ก็แสดงว่าได้ปลาแล้ว แต่ถ้าไปจับปลาแล้วปลาดิ้นหลุดมือไป ได้แต่มือเปล่ากลับมา ก็แสดงว่าไม่ได้ปลา การได้กสิณก็เหมือนจับปลานั่นแหละ ต่างเพียงจับปลาใช้มือจับ แต่ฝึกกสิณนั้นใช้ใจจับไม่ได้ใช้มือจับ การจับกสิณได้สามารถแบ่งออกได้เป็น3ระดับคือ 1. ถ้าฝึกจนสามารถจำภาพกสิณได้แล้ว ถือว่าได้กสิณระดับต้นแล้ว เปรียบได้กับการจับปลาได้ตัวเล็ก 2. ถ้าฝึกจนสามารถย่อขยายกสิณได้ ถือว่าได้กสิณระดับกลางแล้ว เปรียบได้กับการจับปลาได้ตัวไม่ใหญ่นัก 3. ถ้าฝึกจนสามารถเคลื่อนย้ายกสิณได้ตามใจปรารถนา ถือว่าได้กสิณระดับสูง เปรียบได้กับการจับปลาตัวใหญ่ได้ แม้ได้กสิณหรือสำเร็จกสิณ3ขั้นนี้แล้ว ก็ยังไม่ถือว่าฝึกสำเร็จจบเรื่องกสิณหมดแล้ว ในเมื่อกสิณสามารถให้ผลสูงสุดได้ถึงระดับฌาน4เพราะฉะนั้น การจะสำเร็จการฝึกกสิณจริงๆ จึงมีอยู่เพียงคำตอบเดียวเท่านั้นคือ เมื่อบุคคลสามารถเข้าจตุตถฌานโดยมีกสิณเป็นอารมณ์ชำนาญแล้ว เมื่อนั้นก็เป็นอันฝึกกสิณจบหลักสูตรแล้ว ไม่มีกิจใดในเรื่องกสิณที่ต้องทำให้ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว วัตถุประสงค์ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีเจตนาจะให้นักศึกษาฝึกกสิณจนชำนาญในฌานสี่ ต้องการเพียงให้สามารถนำพลังสมาธิอันเกิดจากกสิณที่ฝึกได้แล้วไปบำบัดความเจ็บป่วยให้แก่ตัวเองและคนอื่นได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าฝึกกสิณแล้วได้อะไรก็ต้องตอบว่าได้พลังพิเศษที่อยู่ในตัวเอง สำหรับบำบัดความเจ็บป่วยบางอย่าง ให้กับตัวเองและคนอื่น สิ่งที่จะต้องทำต่อไปจากนี้ ก็มีอยู่เพียงอย่างเดียว คือศึกษาเคล็ดลับวิธีการรักษาโรคให้เข้าใจ ถ้าศึกษาจนเข้าใจดีแล้วก็ย่อมแน่นอนว่าจะสามารถนำไปรักษาอย่างได้ผล เมื่อนั้นก็เป็นอันสำเร็จวัตถุประสงค์ของการฝึกกสิณตามหลักสูตรนี้แล้ว และความรู้สึกพิเศษที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองก็คือ รู้สึกอัศจรรย์ใจตัวเองเหมือนกับหลายคนที่ทำได้ครั้งแรกจะรู้สึกอัศจรรย์และจะรู้สึกธรรมดา เมื่อทำได้หลายครั้ง แต่ถ้าทำบ่อยๆจนชำนาญแล้ว ก็จะรู้สึกว่าเป็นของง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ถ้ารู้วิธี และเริ่มต้นฝึกกสิณด้วยใจรัก ขอเพียงแต่มีใจรักและศรัทธาเท่านั้น มีใจรัก คือมีความรักมีความสุขกับการฝึกกสิณเหมือนที่เรามีความสุขเมื่อได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก หรือได้ทำในสิ่งที่เราชอบ มีศรัทธาคือเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องทำได้ และเชื่อมั่นว่าการฝึกกสิณเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณประโยชน์จริง ถ้ามีใจรักและศรัทธาแล้ว ไม่มีหรอกที่จะไม่สำเร็จ คำว่าทำไม่ได้หรือล้มเหลวลบทิ้งออกจากพจนานุกรมของชีวิตไปได้เลย ถ้าตั้งใจปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างถูกต้องหรือมีพื้นฐานของการฝึกสมาธิมาบ้างแล้ว เพียงในระยะเวลาไม่เกิน10 นาทีก็จะได้กสิณระดับต้นแล้ว แต่ถ้าผู้ไม่มีพื้นฐานอาจจะต้องใช้เวลาฝึกนานเป็นชั่วโมงแต่ไม่ถึงกับนานเป็นวันหรอก สำหรับผู้มีพื้นฐานพอสมควรแล้วฝึกเพียง1 วันก็สามารถบำบัดโรคบางอย่างได้ เช่นโรคปวดหัวเป็นต้น จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงการฝึกตั้ง3 วันเล่า ถ้าเปรียบการได้กสิณ3ระดับดังกล่าวมาเหมือนจับปลาได้แต่ละขนาด การศึกษาเคล็ดลับการบำบัดโรคด้วยพลังกสิณย่อมเปรียบได้กับการนำปลาที่จับได้ไปปรุงอาหารและการบำบัดโรคบางอย่างให้ดีขึ้นหรือหายได้ ย่อมเปรียบได้กับการรับประทานอาหารที่ปรุงจากเนื้อปลาอันสุดแสนจะอร็ดอร่อยฉันนั้น